โอเค ก็เดี๋ยวเรา มาลองเคาะ มาคัดแรดฟอร์ดซะหน่อย นะ ขึ้นบวกเก้าครั้งที่สอง ถ้าติด stat ร้อยยี่สิบหก สวยงามแน่นอน นะ มาใช้การป้องกันอัปเกรดซะหน่อย ปึ๊บ เดี๋ยวเข้าไปแล้วเรากดออกก่อนหนึ่งที หลอกล่อ นี่ หลอกล่อล้อหลอก ปึ๊บ ทำเป็นเหมือนแบบไม่อยากตี แล้วก็ เอ๊ะ ลองตีดูซะหน่อยดูว่า เผื่อมันจะติดให้เราอะนะ เข้าไปชนสองทีแล้วกดเลย หนึ่ง สอง ไปครับ Welcome แรชฟอร์ดบวกเก้า มาไหม และเขามา Wonder Boy บวกแปด ไม่ติดไม่เป็นไรครับ แรชฟอร์ด เอช จี บวกเก้า ผมมาครับผม แหม